ดูมีเสน่ห์อะพี่
เหมือนแบบว่าผลประมาณว่ากำลังเพิ่งตื่นนอนอะขอมองกล้องหน่อยนะคะ นี่ก็คือสักเสร็จไปประมาณหนึ่งละครึ่งชั่วโมง ตาไม่บวมเลยนะคะ เส้นคมสวยมากๆ แล้วก็ส่วนข้างนี้มาดูกัน ข้างนี้ก็เส้นคมสวยเพิ่งสักเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ สองข้างออกมาเป็นยังไงบ้างดูในกระจกแล้ว
<laughs> ถูกใจครับพี่
ถูกใจจริงๆ
ทีนี้ก็ทำหน้าให้ขาวเลยครับเนี่ย <laughs> ตากแดดมาทำงานตากแดดมา
<laughs> ดูช่างเจี๊ยบมาจากที่ไหนนะคะ
ทั้ง YouTube ทั้ง TikTok อะเป็นปีแล้วนะ
ติดตามมานานแล้ว
<laughs> อันนี้ภรรยาเสียไงก็เลยตัดสินใจได้
เดี๋ยว ใช่เพราะว่าตอนแรกแฟนห้ามไว้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับใช่แฟนห้ามไว้
ใช่ ตอนนี้เราเป็นโสดเราทำอะไรก็ได้ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่อะสักทำในสิ่งที่เราชอบไง
ลูกค้ามาจาก ลูกค้ามาจากที่ไหนนะคะ ไกลไหม
บ้านผมอยู่ก็จะขึ้นไปอุดรนะครับพอดีจะ
อ๋อ
ขึ้นไปอุดร
แล้วก็เลย
บ้านอยู่ลาดลีโพรามครับคนโพรามนั่งรถมาแวะมาหาน้องก่อนแล้วก็เลยมานี่
อ๋อค่ะ อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ตั้งใจมาหาช่างเจี๊ยบนะ
ก็เลย แวะแวะมาเลยครับ
เนี่ยดูออกมาตาสวยมาก
พอดีคิวว่างก็โชคดีของผม
โชคดีมากมาเสียบตอนว่างเป๊ะพอดีเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวประมาณ
<laughs> ครับ
3-4 วันหายเนาะ
ครับ
เดี๋ยวลองถ่ายรูปส่งมาให้ช่างเจี๊ยบดูมั่งนะว่าหายแล้วเป็นยังไง
ได้ครับได้ครับ
นะคะ หายไวๆแล้วกันเนาะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ